สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่บนถนนมิตรภาพครับอำเภอโนนสูงครับ ตอนนี้อยู่แถวบริเวณตำบล ขวามือก็คือตะโนดซ้ายมือก็คือดอนหวายครับตำบลใหม่นะครับ ก็ มาเองครับ วันนี้ฝนตกหนักมากตั้งแต่บ่ายมานะครับ ตกหนักมาก ตอนนี้ยัง ยังไม่หยุดนะครับเนี่ย แต่บ่ายสี่เนาะบ่ายสี่ตอนนี้ก็ ทุ่ม ทุ่มสิบห้านาทีนะครับ เกือบทุ่มยี่สิบนาทีครับฝนก็ตก เออก็ดีใจได้ครับ พี่น้องเองจะได้มีเขาใส่น้ำ หวานพวงหวานปุ๋ยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณเทวดานะครับบ้านเองจะได้ มี เทวันปุ๋ย <laughs> มันจะได้หลัดงอกที่ผ่านมาก็ตกแบบ เอ่อพอกระเทินน่ะอ่ะพอ พอไม่ทั่วถึงอ่ะไอ้บาง น้ำเฉพาะไอ้ตรงที่มีน้ำมูลน้ำอะไรแต่วันนี้ วันนี้วันเดียวนะมันเนี่ยผมมองดูตกสะใจมากครับ ตรงในเมืองบ้านเองตกตั้งแต่บ่ายยังไม่มีหยุดเลยครับเนี่ย ตอนบ่ายก็ตกแรงมากตอนนี้ก็ อันนี้ก็ถือว่าขนาดปานกลาง ซาลงแต่ก็ยังตกแบบ สะใจนะ นี่ก็ประมาณนี้ครับอำเภอโนนสูงของเราเองครับข้างหน้าก็คือ ดอนหวายเนาะ ครับ เรียบร้อยครับขอบคุณฝนด้วยครับ <laughs> วันนี้วันที่แปดกันยายนแปดครับ อำเภอโนนสูงของเราเองครับข้างหน้าคือแยกดอนหวายแล้วก็ไปกับพิกรติดสนุก ครับเดินทางปลอดภัยด้วยครับอย่าหลักครับเร็วหลายเมื่อกี้น้ำขังนาโรงเรียนมิสลาแถว เอ่ออะไรนะ รถมันปัดผมนิดนึงครับ โอเคครับ ตามผมครับนี่ครับของแท้ครับของแท้ครับสวัสดีครับสวัสดีไม่ตั้งใจเด้อครับ รถเสียไหมเนี่ย นะครับขอบคุณครับ เด็กคนไปครับ โอ้ สะใจดี <laughs> ไม่ได้ผมตกสะใจดี ครับสวัสดีครับสวัสดีตั้งใจครับ